ศิษย์พี่หยาน นี่คือวิทยาลัยเถียนเฟิ่งใช่ไหม มันเล็กกว่านิกายฉางไปของเรามาก ไม่ว่าอย่างไรก็ตาม ผู้นำของการประชุมนิกายอมตะนี้ ยังคงเป็นนิกายฉางไปของเรา นั่นคือ สุดท้ายศิษย์พี่ก็เป็นผู้นำ ดังนั้นจึงไม่จำเป็นต้องจริงจังกับคนพวกนี้ หลี่หยาน ศิษย์ของนิกายฉางไป ขอคารวะท่านคณบดีฮู้ เขาคงจะเป็นศิษย์หลักของนิกายฉางไป เมื่อเทียบกับเมื่อ3 ปีที่แล้ว การฝึกของเขาดีขึ้นอย่างมาก ผู้นำนิกายของเจ้ามากับเจ้าด้วยหรือไม่ ขอรับ ผู้นำนิกายและคนอื่นๆ เดินทางมาด้วยเรือ และตอนนี้ก็มาถึงแล้ว สมแล้วที่เป็นนิกายที่ใหญ่ที่สุดทางตอนเหนือ เดินทางมาด้วยเรือลำใหญ่เช่นนี้ จนถึงตอนนี้ต้องใช้พลังวิญญาณมากขนาดไหน ในการขับเคลื่อนเรือลำใหญ่เช่นนี้ ข้าได้ยินมาว่านิกายฉางไปมีความเชี่ยวชาญในการสรรหาผู้ที่มีความสามารถและมีชื่อเสียง ให้มาฝึกฝนตั้งแต่อายุ3 ขวบ และการประเมินเข้มข้นมาก และเรียกได้ว่าต้องขยันแล้วขยันอีก ไม่แปลกใจเลยที่นิกายฉางไปจะมาเยือนการประชุมนิกายอมตะบ่อยครั้ง มันเทียบกับเถียนเฟิ่งไม่ได้เลย ถ้ามองจากภาพนี้ดูเหมือนนิกายฉางไปจะเป็นเจ้าภาพ ผู้นำนิกายฉางไปเป็นคนใจดีมาก ข้าไม่รู้ว่าคราวนี้คนจากนิกายฉางไปมากันกี่คน ข้าจะได้จัดเตรียมที่พักให้ทุกคนได้ ท่านไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับการเตรียมที่พักของนิกายฉางไปของเรา อาหารและที่พักของสมาชิกในนิกายของเรานั้น เตรียมพร้อมไว้หมดแล้ว วิทยาลัยเฝิงเทียนนั้นมีสถานที่ที่จำกัด ดังนั้นขอสงวนสิทธิ์เอาไว้ให้กับบุคคลในนิกายและวิทยาลัยอื่นๆเถอะ ทำไมถึงไม่รบกวนล่ะ เห็นได้ชัดว่าเขาไม่ชอบห้องเล็กๆในวิทยาลัยของเรา แถมยังไม่ยุ่งกับอาหารของเราอีก เป็นการดูถูกจริงๆ ที่เรือลำใหญ่ลำนี้เทียบท่าอยู่บนเฝิงเทียน ได้ ถ้าอย่างนั้นไปที่ห้องประชุมของวิทยาลัยของเรา เพื่อรับม้วนหนังสือการประชุมนิกายอมตะในภายหลัง ท่านคณบดี มีแผนที่ของสถาบันการศึกษาของเรา และการจัดการประชุมนิกายอมตะอยู่ ขอบคุณขอรับ ท่านคณบดีฮู้ ว้าว ดูนั่นสิ คนจากนิกายไหหลานล่ะ ว้าว คนอะไรหล่อขนาดนี้เนี่ย การประชุมนิกายอมตะจะจัดขึ้นทุกๆ3 ปี ปีนี้ถึงตาเรา วิทยาลัยเฝิงเทียนแล้ว ที่จะเป็นเจ้าภาพ จะมีปัญหามากมายอย่างแน่นอน เมื่อนิกายและวิทยาลัยอื่นๆมา เจ้าต้องดูแลลูกศิษย์ของเราให้ดี และปล่อยให้ส่วนที่เหลือดำเนินไปตามทางของมัน ขอรับ ท่านคณบดี ประชุมนิกายอมตะคืออะไร การประชุมนิกายอมตะ เดิมทีเป็นการประชุมทุกๆ3 ปี เริ่มต้นเมื่อ 30 ปีที่แล้ว กลายเป็นการประชุมทดลอง ให้สาวกจากวิทยาลัยต่างๆ มาแข่งขันและเรียนรู้ซึ่งกันและกัน แต่ละนิกายและวิทยาลัย ต้องการแสดงให้เห็นว่าพวกเขานั้นแข็งแกร่งที่สุด และพวกเขาก็จะไม่ลังเลที่จะแย่งชิงความสามารถและทรัพยากร และการแข่งขันก็ดุเดือดมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วเจ้าจะเข้าร่วมการแข่งด้วยหรือเปล่า ข้า ผู้ที่เป็นตัวแทนของวิทยาลัยในการทดลอง ล้วนแต่เป็นศิษย์อันดับต้นๆ ข้าอาจจะไม่ดีพอ เจ้ายังเอาชนะเสี่ยหลานคนนั้นได้ เจ้าไม่ถือว่าอยู่อันดับต้นๆหรอ ข้าบอกเจ้าแล้วว่าเจ้าคือสิ่งที่เจ้าเป็น เสี่ยวเซินเจ้าเข้าใจความหมายของการจูบหรือเปล่า จูบเหรอ การจูบควรทำกับคนที่เจ้าชอบเท่านั้น ขอโทษนะ เจ้าคือหลินกู่จิ้งใช่ไหม อะ ข้าเอง อ้าย ข้าบอกแล้วว่าเป็นเขา เจ้ายอดเยี่ยมมาก เจ้ากระโดดข้ามระดับอย่างต่อเนื่อง แถมยังเอาชนะศิษย์พี่ทั้งสองได้อีก พี่กู่จิ้ง ช่วยฝึกให้ข้าหน่อยได้ไหม หลีกทาง กู่จิ้งเป็นของข้า เจ้ายอดเยี่ยมมาก เจ้ากระโดดข้ามระดับอย่างต่อเนื่อง แถมยังเอาชนะศิษย์พี่ทั้งสองได้อีก พี่กู่จิ้ง ช่วยฝึกให้ข้าหน่อยได้ไหม หลีกทาง กู่จิ้งเป็นของข้า เด็กผีสางกลุ่มนี้ที่เคยแอบหัวเราะเยาะหลินกู่จิ้งที่ไม่สามารถฝึกฝนได้มาก่อน ตอนนี้หันกลับมาตะครุบเขา ช่างไร้ยางอายจริงๆ ไม่สิ ต้องบอกอาจารย์สิ พวกนั้นมันอุกอาจมาก อันที่จริง ข้าอยากจะพูดมานานแล้ว อยู่หลง เจ้าชอบหลินกู่จิ้งใช่ไหม เอ๋ ไม่ ข้าจะไปชอบคนแบบนั้นได้ยังไง เอิมเอิมเจ้าควรแสดงความรู้สึกของเจ้ากับคนที่ชอบโดยเร็วที่สุดนะ ไม่เช่นนั้น เขาอาจจะโดนคนอื่นแย่งชิงไป รอสักครู่ ขอรับอาจารย์ซาง ท่านคณบดีและอาจารย์กำลังทักทายแขกผู้มีเกียรติอยู่ข้างหน้า พวกเจ้ากำลังโต้เถียงอะไรกันอยู่ อาจารย์ซาง อาย อาจารย์ซางหล่อมาก สวัสดีค่ะอาจารย์ซาง ออกมาได้สักที เฉินกู่จิ้ง ขอรับ เป็นเรื่องยากจริงๆ ที่เจ้าชนะศิษย์พี่ทั้งสองคนติดต่อกันได้ อย่างไรก็ตาม ทางสถาบันไม่สนับสนุนให้นักเรียนแข่งขันกันเป็นการส่วนตัว ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดก็ตาม ในฐานะอาจารย์ ข้าหวังว่า เจ้าจะไม่ทำอะไรแบบหุนหันพลันแล่น ขอรับ สาวกรับทราบ ข้าจะพาสาวกของนิกายฉางไปไปที่ห้องประชุมด้วย เจ้าต้องใส่ใจกับคำพูด และการกระทำของเจ้าด้วย และอย่าฝ่าฝืนกฎของวิทยาลัยเฝิงเทียน พวกเจ้าก็เช่นกัน วันนี้มีแขกผู้มีเกียรติมากมายในวิทยาลัย พวกเจ้าควรปฏิบัติต่อแขกอย่างดี และอย่าทำให้พวกเขาหวาดกลัว ค่ะ พวกเรารับทราบ ศิษย์พี่หยาน ก่อนที่เราจะมาที่นี่ ข้าได้สอบถามเกี่ยวกับสถานการณ์ในเฝิงเทียนแล้ว ว่ากันว่าหลินกู่จิ้งเป็นผู้แพ้ที่ไม่เคยรู้วิธีการฝึกฝนมาก่อน แต่เมื่อเขาได้ครอบครองสัตว์อสูรที่มีลักษณะคล้ายมนุษย์ เขาก็สามารถเอาชนะสาวกชั้นยอด2คน ด้วยการกระโดดข้ามหนึ่งระดับติดต่อกัน สัตว์อสูรรูปร่างคล้ายมนุษย์เหรอ โอ้ เสื้อผ้าของข้า <laughs> น่าสนใจ เฝิงเทียน สนุกกว่าที่ข้าคิดไว้มาก เชิญทางนี้ โชคดีที่อาจารย์ซางเฟิ่งมาทันเวลา ไม่เช่นนั้น เราไม่รู้ว่าเด็กผู้หญิงเหล่านั้นจะสร้างปัญหาต่อไปอีกนานแค่ไหน ใช่แล้ว อาจารย์ซางเฟิ่งยังคงได้รับความนิยม ต้องขอบคุณที่เขาเข้ามาช่วยเหลือ อย่างไรก็ตาม อยู่หลง เจ้าชอบผู้ชายที่เป็นผู้ใหญ่และมั่นคง เหมือนอาจารย์ซางเฟิ่งใช่ไหม เฉินกู่จิ้ง เจ้าคิดถึงความรู้สึกของคนอื่นตอนเจ้าพูดได้ไหม ข้าผิดไปแล้ว ปีศาจจิ้งจอก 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 เป็นปีศาจที่ได้รับการฝึกฝนจากสุนัขจิ้งจอก ส่วนใหญ่มีความสามารถในการสร้างความสับสนให้ผู้คน โดยการแปลงร่างเป็นผู้หญิงที่น่าหลงใหล สัตว์อสูรในหนังสือมีเสน่ห์มากใช่ไหมล่ะ อะ ขอโทษที่ทำให้เจ้ากลัว ข้าบังเอิญกำลังหาข้อมูลอยู่ ขอโทษที่มารบกวนเวลาอ่านของเจ้านะ อาจารย์ซาง ข้ามีคำถาม หือ ถ้าความรู้สึกเกิดขึ้นระหว่างมนุษย์กับสัตว์อสูร จะได้รับผลกระทบอะไร คำถามนี้ควรไปถามหัวหมู่หลานนะ เธอสนับสนุนมาโดยตลอดว่ามนุษย์และสัตว์อสูรควรอยู่ร่วมกันอย่างสันติ และปฏิบัติต่อกันด้วยความจริงใจ ในฐานะปรมาจารย์เป็นเรื่องปกติที่จะมีความสัมพันธ์อันลึกซึ้งกับสัตว์อสูรของเจ้า นอกจากนี้ ยังทำให้ความเข้าใจระหว่างทั้งคู่นั้น ลึกซึ้งยิ่งขึ้นได้ และอิทธิพลจะต้องเป็นบวก แต่ว่า สัตว์อสูรบางตนเข้าใกล้มนุษย์ บางทีเพื่อให้ได้พลังทางจิตวิญญาณเพื่อการฝึกฝน เอาล่ะ ข้าขอตัวก่อน เสี่ยวเซินอยู่ใกล้ข้า เพื่อให้ได้พลังวิญญาณของข้าเหรอ และก็เป็นอันตัดจบมังงะเรื่องนี้ในตอนนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้ละกันนะครับ ก็เหมือนเดิมครับสำหรับใครที่ชื่นชอบมังงะเรื่องนี้แล้วอยากจะให้ผมเนี่ยทำตอนต่อไปออกมาให้เร็วๆ ผมก็ไม่ขออะไรมากครับ ผมก็ขอทุกๆท่าน คนละ1ไลค์1แชร์ Subscribe 1กระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ย ในการทำมังงะเรื่องนี้จนถึงตอนล่าสุดหน่อยละกันนะครับ ถ้าไลค์เยอะคนคอมเมนต์เยอะเนี่ย เดี๋ยวผมจะทำตอนต่อไปออกมาให้เร็วๆเลยละกันนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ